ส่วนนี้น้ำเงี้ยวนะครับโอ้โหเลือดเลือดเลือดอื้อหือน่ากินจังเลย โอ้ได้น้ำเงี้ยวแบบนี้อย่างฟิน อืม โอ้ยตามไปลุยกันครับโอ้น่ากินสุดๆ กินน้ำเงี้ยวนะครับ หมูสับกับเลือดแบบนี้นุ่มๆลุยครับ อืม อร่อยมาก จะบอกว่าเลือดนุ่มสุดๆเลยเด็ดมากเฮ้ยไปซื้อฝากเมียลุยครับ เมียชอบแน่นอนเลือดอือหือซวบเข้าไปลุยครับ และนี่นะครับมีหมูสะเต๊ะด้วยนะฮะดูโอ้โห วันนี้มากินข้าวซอยกันนะฮะอยู่ถนนอาจณรงค์นะฮะซอยมีนาคาเฟ่นะครับกับร้านนี้เลยข้าวซอยเชียงใหม่นี่อันนี้ เฮ้ย หอมมากไปลุยกันไป นี่นะฮะไก่ร้านนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยโอ้โห แล้วก็นี่ นี่ น้ำเขาราดลงไป มา โอ้ไปลุยกันครับ เอาใส่กะทิหน่อยด้วย ไข่เจียวแล้วก็ผักโรยลงไปเรียบร้อยครับ อืมบีบไปแบบนี้นะฮะน้ำมะนาว นี่ข้าวซอยข้าวซอยไม่ได้โดนนานแล้วมาซะหน่อยข้าวซอยเนื้อ เฮ้ยร้านนี้นี่อาหารเหนือแท้ๆนะครับ โอ้โหตรงถนนอาจณรงค์ใกล้ๆบ้านเลย อือหือ ขอชิมน้ำก่อนแล้วเป็นยังไง อร่อย รสชาติดีชอบแบบนี้ที่มันแบบไม่ข้นเกินไปอ่ะชอบมากเลยอ่ะ เติมพริกนิดนึง ถ้ามีจะเติมเราก็เติมนะฮะแล้วก็มีด้วยน้ำมันพริกเผา นี่ อ่ะใส่ไปหน่อย เราก็เริ่มลุยกันเลยดีกว่า อือหือข้าวซอยเนื้อ ใส่พริกแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เรียกว่าอร่อยเลยนะฮะชอบมากนัวๆลุยครับ อืม เนื้อ นี่เนื้อเนื้อเนื้อเป็นเนื้อเนื้อน่องลายนะฮะอันนี้ นี่ ลุยครับ นุ่มเลย โอ้ อร่อย เยี่ยมเลยร้านนี้ลุยครับ เหนื่อยมากเนี่ย เนื้อลายติดเอ็นเนี่ยโคตรดีเลยอ่ะกรุบๆหน่อยๆลุยครับ อืม ก็ อือหือ ดีเลยลุยครับ ดูครับ อันนี้ยังดี สเต๊ะนะฮะ ย่างใหม่ๆเลย นี่ ดูครับ อืม เนื้อนุ่ม ไม่ติดมันดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่รู้มีร้านแบบนี้นะฮะนี่คนรถผมพามาลุยนะครับเนี่ยลุยครับ อือหือ ผู้ดีชอบแน่นอน แบบนี้ไม่ชอบไม่แน่ แล้วนี่ครับที่เขามีข้าวราดแกงแล้วนะ และนี่นะเป็นแกงฮังเลคล้ายๆผัดวุ้นเส้นเนาะ มาลุยครับ อร่อย โห ไม่กินอาหารเหนือนานมากแล้วลุยครับ อืม เนื้อ รากคั่ว อือหือ ลุยครับ อืม อร่อย ลาบคั่วดีอ่ะ ตรงที่มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นกลิ่นสมุนไพรเยอะๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ นะครับ อืมนี่น้ำเงี้ยวนะฮะของโปรดคุณไม่ดีเขาอือหือใส่มะนาวไปแบบนี้ ที่ขาดไม่ได้นะครับผักกาดดองต้องลงจริง เฮ้ย น้ำเงี้ยวคือดือมาก โอ้โหน่ากินสุดๆอือหือ ดู ขอชิมน้ำก่อน อร่อย เดี๋ยวนี้นะฮะหมูสับเขา นี่ กินน้ำเงี้ยวนะครับ หมูสับกับเลือดแบบนี้นุ่มๆเลยครับ อืม อร่อยมากเลือดเขานุ่มเลย นุ่มจริง จะบอกว่าเลือดนุ่มสุดๆเลยเด็ดมากเฮ้ยไปซื้อฝากเมียลุยครับ อืม ลุยครับ อืม ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เมียชอบแน่นอนเลือดอือหือซวบเข้าไปลุยครับ อือหือ น้ำเงี้ยวข้นรสเลย แล้วจะบอกว่าหมูสับมันดีมากด้วย ลุยครับ ก็เกือบเลย แต่ ร้านข้าวซอยเชียงใหม่นะฮะมาตำได้แล้วใส่หรือใส่เบอร์เบอร์โทรศัพท์โลชั่นไปให้สุดยอดมากครับ เจียบอร่อย